สุดท้ายของวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ selection ก็คือการเลือกวัตถุ นะต้องเข้าใจการ selection ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเรียนคำสั่งในการเขียนแบบเขียนแบบแก้ไขวัตถุ นะแล้วเราจะเลือกวัตถุไม่เป็นนะครับ selection การเลือกวัตถุจะมีอยู่สามแบบ สามแบบนะ selection จะมีการเลือกอยู่สามแบบ แบบที่หนึ่ง เขาเรียกว่า select object นะครับ select object select object ก็คืออะไร ก็คือเลือกบนวัตถุเลย นี่ อันนี้คือผมเลือกนะ ผมคลิกเมาส์ซ้ายไปที่ตัววัตถุ วัตถุก็จะเปลี่ยนละ เฮ้ย ตะกี้มันเป็นไม่มีอะไรขึ้นมา ตรงนี้มันจะมีปุ่มสีน้ำเงินขึ้นมาเต็มเลย เนี่ย ก็แสดงว่าวัตถุตัวนี้โดนเลือกไปแล้ว เห็นไหมวัตถุสีเขียวตัวนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมสีเขียว ไอ้สี่เหลี่ยมสีเขียวเนี่ยเลือกไปแล้ว ผมจะเลือกต่อได้ไหม ได้ ผมก็เลือกวัตถุสีแดงต่อ เห็นไหมวงกลมสีแดงก็จะติด ปุ่มขึ้นมา เป็นการแสดงว่าวัตถุตัวนี้โดนเลือกไปแล้ว รูปห้าเหลี่ยมล่ะ เห็นไหมคลิกไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมา แล้วก็มีปุ่มสีน้ำเงินประกอบเต็มเลย ปุ่มสีน้ำเงินตัวนี้เขาเรียกว่า grid grid นะ grid เดี๋ยวมีประโยชน์นะว่า grid จะไปใช้ประโยชน์อะไร มีประโยชน์เยอะด้วยนะครับ ถ้าเกิดบอกว่า ผมอยากยกเลิกการเลือก กด escape ครับ เห็นไหม กดยกเลิก escape นะ ถ้าเลือกไปทั้งหมดแล้ว อยากจะยกเลิกเป็นบางอันนะอาจจะเลือกผิดเนาะ คลิกไปหมดละ ผมอยากจะไม่เอาไอ้แดงอ่ะ ไอ้แดงไม่เอากดชิปค้างไว้ครับ แล้วก็กดซ้ำอีกทีหนึ่ง นะ ก็คือเป็นการยกเลิกการเลือก กดชิปค้างไว้ กดบนวัตถุ เห็นไหมตัวนี้ก็ยังโดนเลือกอยู่ ถ้ากดชิปค้างไว้นี่ก็คือยกเลิกทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นการกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกลงไปก็คือการยกเลิกการเลือก นะครับแต่ถ้าเราเลือกซ้ำๆก็คือเลือกทีละชิ้น เลือกทีละชิ้น เส้นข้างบนก็เหมือนกันนะ เส้นมันทับซ้อนกันอยู่ใช่ไหมถ้าคุณเลือกอย่างเงี้ยมันก็อย่าโดนทับไอ้เส้นเขียวกับไอ้เส้น แดงโดนซ่อนไปละ เวลาจะเลือกซ้อนไปละจะเลือกยากละ นะต้องยกเลิกก่อนใช่ไหมถ้าคุณจะเลือกเฉพาะเส้นเขียว เห็นไหมอาจจะไม่ติด มันได้ไปติดเส้นน้ำเงินอย่างเงี้ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นการเลือกก็มันสามารถเลือกตรงนี้ได้นี่โหมดมันจะมีโหมดตรงนี้เห็นไหม ทั้งหมด สีแดง สีฟ้าเห็นไหมหรือไม่เลือก เนี่ยอันนี้มันเป็นข้อดีนะ เป็นเป็นโหมดของ CADthai ที่ไม่เหมือนกับ AutoCAD ตรงนี้นิดหนึ่ง ก็คือถ้าวัตถุมันซ้อนๆกันอยู่ มันก็สามารถมาเลือกโหมด เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมาว่าจะเลือกสีฟ้าหรือเลือกสีแดง นะถ้าผมมาเลือกสีเขียวบ้างล่ะ นี่เห็นไหม วัตถุมันทับกันอยู่อันนี้เป็นความความความเก่งของโปรแกรมนี้นะที่มันสามารถมาเลือกเฮ้ยผมเลือกสีแดงสีฟ้าได้ไหม ในกรณีที่วัตถุมันซ้อนกัน นะครับ ว่าการเลือกแบบทีละชิ้นนะเขาเรียกว่า select object การเลือกแบบที่สอง เป็นการเลือกแบบ window window คืออะไร window ก็คือการล้อมเป็นหน้าต่างอะนะครับวิธีการก็คือเอาเมาส์มาอยู่ด้านบนของวัตถุนะครับ สมมติว่าผมเอาเอาแค่ตัวตัวสี่เหลี่ยมวงกลมห้าเหลี่ยมแล้วกันเนาะผมเอาเมาส์มาอยู่ด้านบน ไม่ไม่ต้องป้อนคำสั่งนะ กดคลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ดึงเมาส์ลงมา เห็นไหม มันจะเกิด พื้นที่ คลุม นะครับถ้าคุณอยากจะเลือกทั้งสามชิ้น คุณก็คลุมทั้งสามชิ้นเนี่ยเขาเรียกว่า Windows อันนี้เป็นหน้าต่าง เสร็จแล้วก็คลิกซ้ายซ้ำอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ วัตถุทั้งสามชิ้นจะโดนเลือกพร้อมกัน นะถ้าจะยกเลิก Escape นะครับ เอาใหม่ถ้าคุณจะเลือกเฉพาะสีเขียว คุณก็คลิกด้านบนแล้วก็ดึงลงมาให้มันคลุมเฉพาะสีเขียว สีแดงไม่เต็ม ไม่โดนเลือกนะ เห็นไหมผมเอามาเอามาแต่ไม่เต็มสีแดงแต่โดนโดนสีแดงไว้นะแต่ไม่ไม่คลุมสีแดงทั้งชิ้นนะ แต่คลุมสีเขียวทั้งชิ้น ถ้าเป็นแบบนี้ปึ๊บ สีเขียวติดเห็นไหม เลื่อนขึ้นไปขึ้นมานิดหนึ่ง <coughs> เลือกต่อได้ไหมได้ดิ นี่เห็นไหม ถ้าคลุมอย่างนี้สีอะไรติด สีแดงเนาะใช่ไหมปึ๊บเห็นไหม เลือกต่อได้ไหม ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณยังไม่ยกเลิกคุณก็สามารถเลือกเป็นแบบ Windows Windows ซ้ำกันก็ได้ หรือคุณจะเลือกทีเดียวก็ได้ปึ๊บ นะหรือคุณจะเลือกทีละชิ้น ปึ๊บ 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 การเลือกแบบนี้เหมาะสำหรับวัตถุมีจำนวนเยอะๆเนี่ยเห็นไหม ผมเลือกทั้งหมดเลยแล้วผมจะทำอะไรกับมันอ่ะผมลบทิ้ง อ้าวหาย ไม่ต้องตกใจหายก็จะมีปุ่มตรงนี้อยู่เขาเรียกว่า undo เหมือนเพลงพี่ป๊อปใช่ไหมกด undo ตรงไหนเนี่ยกดตรงนี้ครับ นี่ไหมมันก็จะกลับมาเพราะนั้นไม่ต้องตกใจนะทำไปแล้ว นะมีการหาย ย้อนกลับมาได้ อันนี้คือการ select of เลือกวัตถุแบบ Windows ก็คือต้องล้อมวัตถุ ให้มันอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด การเลือกแบบสุดท้ายคือการเลือกแบบ cross แบบ cross คือยังไงก็คือ ลากจากด้านล่างขึ้นข้างบน นะตะกี้ Windows เราเลือกจากบนลงล่างเนาะปื๊ดลงไป นะแต่ cross เราจะเลือกจากด้านล่าง นะแล้วก็ดึงขึ้นสังเกตว่ามันจะเป็นสีเขียวไว้แล้วก็จะเป็นเส้นปะปะ นะครับการเลือกแบบ cross ไม่จำเป็นจะต้องล้อมเต็ม ถามว่าเต็มได้ไหมได้ นะแต่ cross แค่เฉียวเฉียว ติดเลยเห็นไหมสังเกตนะดูดีๆนะผมเลือกแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย ติดละ เห็นไหม ติดละ ไม่ต้องเลือกตรงวัตถุบางทีเราไปเลือกบนวัตถุแล้วเลือกยาก เลือก cross ตึ๊กเห็นไหมเลือก cross ตึ๊ก เลือก cross ตึ๊ก นะก็คือไม่จำเป็นจะต้องล้อมเต็ม จะล้อมเต็มก็ได้นะ นี่ผมว่าแค่ผ่านๆเนี่ย ก็คือถ้าเส้นตัวนี้มันตัดผ่าน ถือว่าโดนเลือกหมด เห็นไหม ปื๊ด ติดเห็นไหม ปื๊ด ติด เลือกเฉพาะแดง ปื๊ดเห็นไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับ บทบาทในการที่จะเลือกในแต่ละแต่ละครั้งของเรา นะครับถ้าวัตถุจำนวนชิ้นน้อย คุณจะเลือก select ก็ได้ นะหรือคุณจะเลือก Windows ก็ได้ หรือคุณจะเลือก cross ก็ได้ นะอันนี้คือเลือกทีละชิ้นเนาะแต่ถ้าวัตถุจำนวนมากๆคุณจะมาเลือก select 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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะไม่แนะนำ นะครับถ้าจำนวนมากๆแนะนำให้เลือกเป็นแบบ Windows หรือ cross ข้อเสียของ cross ก็คือมันติดไปเรื่อย ถูกป่ะ แต่ถ้า Windows อย่างเงี้ยเออมันอย่างเงี้ยถ้ามันไม่เต็มไอ้วงแดงมันก็ยังเลือกเฉพาะไอ้ สี่เหลี่ยม เห็นไหม อันนี้ก็อยู่ที่ วิธีการในการจะเลือก อันนี้ก็เลือก Windows ล้อมติดหมดเลย หรือจะเลือก cross ก็ติดเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเลือก cross เห็นไหมถ้าผมเลือก Windows ตัวนี้ผมจะได้แต่เส้น เส้นตรงที่ผมต้องการจะเลือกแต่ถ้าผมเลือก cross มันอาจจะไปติดตัวเส้นบอกขนาดตัวนี้ไปด้วย เห็นปะ เพราะนั้นการจะเลือกใช้วิธีการเลือกวัตถุแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของการเลือกในตอนนั้นๆจะเลือกทีละชิ้นเลือกหลายชิ้น เลือกหลายชิ้นแบบ ทั้งหมดเลย นะครับ ก็ทำได้นะครับ